สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tonkhao Wongwannakon ค่ะ รหัสนิสิต หกสี่สองศูนย์สามห้าสามสาม วิทยาลัยการศึกษาสาขาพัฒนาสังคมค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นข้าวกำลังจะมา ฝึกปฏิบัติการสอน หรือสังเกตการสอนนั่นเอง ก็ต้นข้าวเลิกมาโรงเรียนเทศบาลสี่สันป่าก่อนะคะ เนื่องจากโรงเรียนนี้นะคะ เป็นโรงเรียนเก่าของต้นข้าวเอง
โรงเรียนเทศบาลสี่สันป่าก่อ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยราษฎรสันป่าก่อช่วยกันถางที่ดิน ประมาณ เจ็ด ไร่เศษ และปลูกสร้างอาคารเรียนแบบชั่วคราวจำนวนหนึ่งหลัง เปิดทำการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สี่ โดยตั้งชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนบ้านสันป่าก่อ ต่อมาได้โอนย้ายสังกัดเทศบาลนครเชียงราย เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนเทศบาลสี่สันป่าก่อ เปิดการทำสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน และสีขาว สีน้ำเงินหมายถึงความหนักแน่น สีขาวหมายถึงความอ่อนโยน อ่อนน้อมถ่อมตน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะค่าโมง หมายถึงความเข้มแข็ง มั่นคง อดทน และประพฤติตนให้มีคุณค่า แผนผังโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลสี่สันป่าก่อ มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ อาคาร มีสนามเด็กเล่น หนึ่ง สนาม มีสนามฟุตบอล หนึ่ง สนาม กิจกรรมภายในโรงเรียน หนึ่ง กิจกรรมจินตคณิต เป็นกิจกรรมฝึกทักษะคณิตศาสตร์ตามช่วงวัยต่างๆของเด็ก โดยมีสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบคิดเลขแบบลูกคิด โดยให้นักเรียนเขียนลูกคิดเพื่อหาคำตอบของโจทย์ปัญหา รูปแบบที่สอง รูปแบบคำนวณคิดเลขเร็วจากสูตรคูณ โดยกำหนดโจทย์ปัญหาและจับเวลา เพื่อให้นักเรียนหาคำตอบและแข่งขันกันภายในห้องเรียน กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ เป็นกิจกรรมฝึกสมาธิก่อนเข้าห้องเรียนประจำสัปดาห์ โดยให้นักเรียนนั่งสมาธิและทำกายบริหาร เพื่อเรียนได้อย่างสงบใจ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ด้านพระพุทธศาสนาอีกด้วย กิจกรรมทำความสะอาด เป็นกิจกรรมที่แต่ละห้องจะมีจุดรับผิดชอบภายในโรงเรียนที่แตกต่างกัน โดยจะให้ตัวแทนห้องหรือเวรประจำวันนั้นๆ เป็นคนทำความสะอาด โดยจะทำก่อนเข้าเรียนภาคบ่ายคาบแรกของในแต่ละวันเสมอ กิจกรรมแกะกล่องนม เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนต้องดื่มนมทุกเช้า โดยแบ่งหน้าที่กันเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือฝ่ายล้างกล่องนม กลุ่มที่สองคือฝ่ายตัดกล่องนม และนำกล่องนมที่ได้ทั้งหมดไปขายเพื่อเป็นเงินเก็บภายในห้องเรียน วิธีการเรียนการสอน เป็นการเรียนแบบออนไซต์ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ในการเรียน เพื่อให้นักเรียนลงมือปฏิบัติทำจริง มากกว่าเรียนทฤษฎีทั่วไป ปัญหาที่พบเจอ นักเรียนค่อนข้างเด็ก จึงติดเล่นเป็นกลุ่ม เลยค่อนข้างจะเสียงดัง และนิยมนำของเล่นที่บ้านมาเล่นในห้องเรียน แต่นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการเลือกเวลาเล่น เช่น เวลาพักกลางวัน หรือเวลาทำงานในคาบเรียนเสร็จ ความประทับใจคือ นักเรียนมีความเป็นกันเองกับเรา และคอยให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆไปพร้อมกับเรา เข้าใจบริบทของเรา ให้ความเคารพรักดั่งเป็นครูคนหนึ่งภายในโรงเรียนเลย
ครูเลี้ยงผู้หญิงสิบบาทอ่ะ ผมไม่ได้อะ
เกษตรกรรม คำแรกนะเออเกษตรกรรมเกษตรกร เกษตรกรรมคือการทำการเกษตร เกษตรกรหมายถึงคน ทำ ผู้ทำเกษตรเป็นคนเกษตรกร
เออไม่ได้ห้องเรานะ ห้องข้างล่างเลยสุดๆปหกทับหนึ่ง
ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเลิกเรียนแล้ว ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ
ปหนึ่งทับสองค่ะ น้องเนยปหนึ่งทับสองค่ะ